นี่คือ Timothy Dexter เด็กหนุ่มอนาคตไกลผู้ฝันอยากจะเป็นชนชั้นสูง ตอนเกรดแปดหรือตอนม สอง ลาออกจากโรงเรียนผันตัวไปทำงานร้านฟอกหนังทำอยู่ได้สักปีสองปี เพิ่งคิดได้ว่าทำงานร้านฟอกหนังมันไม่มีทางทำให้เราเป็นชนชั้นสูงได้ ก็เลยลาออกไปจีบสาวแม่ม่ายบ้านรวยคนนึงแต่งงานกัน ย้ายไปอยู่กับภรรยาที่อยู่ในสังคมชนชั้นสูง ไม่มีชนชั้นสูงคนไหนยอมรับเด็กสเตอร์สักคนเด็กสเตอร์บอกไม่เป็นไร เราจะทำให้พวกเขายอมรับเอง ยื่นใบสมัครเป็นข้าราชการเข้าไป ไม่รับ ยื่นใหม่ ไม่รับ ยื่นแม่งไปเรื่อยๆนั่นแหละ จนสุดท้ายเขายอมรับ เพราะว่ามันตื้อไม่เลิก เด็กสเตอร์ก็เลยได้ทำงานราชการในตำแหน่งที่ชื่อว่า Informer of Deer หน้าที่หลักๆก็คือการสำรวจประชากรกวางในเมืองว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน ทุกคนรู้แต่เด็กสเตอร์ไม่รู้ว่า เมืองนี้แม่งไม่มีกวางสักตัว แต่ไม่เป็นไรเด็กสเตอร์พอใจกับตำแหน่งที่ตัวเองได้ มีที่นั่งในงานราชการ อู้ดูดี กูนี่มัน cool จริงๆ ถึงเวลาหาตังค์ ตอนนั้นน่ะอเมริกาอยากจะแยกตัวเป็นเอกราชจากอังกฤษ ก็เกิดเป็น American Revolution War ค่าเงินของอเมริกาก็ตก Continental Dollar และยิ่งมูลค่าน้อยเท่าไหร่ ทางรัฐบาลก็ต้องยิ่งปั๊มเพิ่มออกมาเท่านั้น เงินมันก็เลยเฟ้อเกลื่อนถนน เงินไร้ค่าที่ไม่มีใครอยากได้เกลื่อนไปหมด กระดาษเช็ดตูดยังมีมูลค่ากว่า แต่ทีเนี้ย ทหารที่ไปรบกับพวกอังกฤษอ่ะเขาก็ได้เงินเป็น Continental Dollar แล้วเขาก็เอาไปใช้อะไรไม่ได้เพราะมันหมดมูลค่า พวกชนชั้นบนชนชั้นสูงเพื่อนบ้านของเด็กสเตอร์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็อยากจะช่วยทหารพวกนี้ เขาก็เลยเอาเงินที่เป็นค่าเงินอื่นเนี่ยมาแลกซื้อ Continental Dollar จากทหารพวกนี้เด็กสเตอร์เห็นก็เฮ้ย นี่คือสิ่งที่ผู้ดีเขาทำกัน นี่มันเป็นวีรบุรุษนี่คือการช่วยชาติ นี่มันคือสิ่งที่ชนชั้นสูงอย่างเราควรทำเด็กสเตอร์ก็เลยเอาเงินทั้งหมดที่ตัวเองมีเงินเมียนั่นแหละ กว้านซื้อเงิน Continental Dollar ทั้งหมดเท่าที่ตัวเองจะหาได้ พูดง่ายคือการเอาเงินที่มีมูลค่า ไปซื้อกระดาษที่ไร้มูลค่ามาสะสม แต่เหมือนว่าเด็กสเตอร์จะคิดถูก เพราะว่าพอสงครามจบปุ๊บ รัฐบาลตัดสินใจซื้อเงิน Continental Dollar คืน แลกกับพันธบัตรรัฐบาล เด็กสเตอร์ก็รวยขี้แตกขี้แตนเลย เพราะว่าสะสมไอ้ Continental Dollar นี่ไว้เยอะมาก ต่อให้เด็กสเตอร์รวยให้ตายยังไง มีตำแหน่งข้าราชการขนาดไหน สังคมชนชั้น elite ในเมืองนี้ก็ยังไม่ยอมรับเด็กสเตอร์อยู่ดี แน่นอนด้วยความที่เด็กสเตอร์เนี่ยไม่มีการศึกษา สอง คือเด็กสเตอร์เป็นพวกอวดรวย และ สาม คือเด็กสเตอร์เป็นพวกขยับปากไม่ถูกเวล่ำเวลาและกาลเทศะ ใครๆก็หมั่นไส้เด็กสเตอร์ เพราะฉะนั้นเด็กสเตอร์โอเค ที่นี่ไม่มีที่ยืนให้เราได้ เด็กสเตอร์ก็เลยย้ายไปเริ่มต้นใหม่ที่เมืองเมืองอื่น ย้ายเข้าไปอยู่ในโซนคนรวย ซื้อเรือสินค้าแล้วก็เริ่มทำธุรกิจส่งออกสินค้า แน่นอนว่าด้วยนิสัยของเด็กสเตอร์เนี่ยใครๆก็หมั่นไส้ รวมทั้งเพื่อนบ้านใหม่ด้วย เพื่อนบ้านพวกนี้ที่เกลียดขี้หน้าเด็กสเตอร์เนี่ยก็อยากจะหาวิธีทำให้เด็กสเตอร์เนี่ยมันล้มละลาย และจะได้ไสตูดไปอยู่ที่อื่น เขาก็เลยแนะนำการค้าแนะนำการลงทุนให้กับเด็กสเตอร์ คนแรกเนี่ยเขาบอกเด็กสเตอร์ว่านี่นี่นี่ซื้อไอ้ที่อุ่นเตียงเนี่ยไปขายที่หมู่เกาะแถบคาริเบียนสิ ที่อุ่นเตียงหน้าตาแบบนี้เนาะมันเหมือนช้อนแหละแล้วข้างในใส่ถ่านเข้าไป แล้วเอามายัดใต้เตียงหรือว่าทาบเตียงให้เตียงมันอุ่นๆแต่ทีเนี้ยเด็กสเตอร์ไม่รู้ว่าไอหมู่เกาะคาริเบียนเนี่ยมันอุ่นมันไม่จำเป็นต้องใช้ที่อุ่นเตียงที่เหมาะสำหรับโซนที่อากาศหนาวเด็กสเตอร์ก็กว้านซื้อที่อุ่นเตียงไปหมดเลย สี่หมื่น อันขึ้นเรือสินค้าเก้าลำแล้วก็ตรงไปส่งที่หมู่เกาะคาริเบียนพอเรือสินค้าไปถึงปุ๊บก็กลายเป็นว่าไอคนที่หมู่เกาะคาริเบียนงง ไอช้อนอันเบอเริ่มนี่คืออะไร คนที่หมู่เกาะคาริเบียนเนี่ยเขาไม่รู้จักว่าไอที่อุ่นเตียงคืออะไรเขามองมันเป็นช้อนอันเบอเริ่ม แล้วที่นั่นน่ะ เขามีโรงงานน้ำตาลแล้วเขากำลังมองหาที่กวนน้ำตาลอยู่เขาก็เลยกว้านซื้อไอ้ที่อุ่นเตียงทั้งหมดของเด็กสเตอร์เนี่ยแล้วเอาไปใช้กวนน้ำตาลแทน ผิดวัตถุประสงค์แต่ก็ขายได้เหมือนกันแถมขายได้ราคาดีกว่าราคาตลาดด้วยซ้ำพอเรือสินค้าเก้าลำกลับมาของขายเกลี้ยงเด็กสเตอร์ก็เฮ้ยอากาศมันหนาวขนาดนั้นเลยวะโอเคงั้นเอาเสื้อผ้าอุ่นๆกับถุงมืออุ่นๆส่งไปขายให้คนที่นู่นด้วยแล้วกัน แล้วพอเรือสินค้ามาถึงคาริเบียนพร้อมกับถุงมือกับเสื้อผ้าอุ่นๆมันก็บังเอิญอีกว่ามันมีคนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขากำลังจะไปไซบีเรียแล้วเขากำลังมองหาแหล่งเสื้อผ้ากับถุงมืออุ่นๆอยู่เขาก็เลยเหมาสินค้าตรงนี้ของเด็กสเตอร์ไปหมดเลยเด็กสเตอร์ก็กำไรอีกเช่นเคยทั้งๆที่ควรจะเจ๊ง คนแรก ทำลายเด็กสเตอร์ไม่ได้ไม่เป็นไรมีอีกหลายคนคนที่สอง นี่นี่นี่ลงทุนซื้อถ่านแล้วก็เอาไปขายที่นิวคาสเซิลสิคือนิวคาสเซิลเนี่ยมันเป็นเหมืองถ่านมันเป็นแหล่งผลิตถ่านชั้นดีที่มันไม่จำเป็นต้องซื้อถ่านเลยสักนิดแต่เด็กสเตอร์ไม่รู้เด็กสเตอร์ก็เอาเงินก้อนใหญ่ๆเนี่ยลงทุนตุ้มไปกับถ่านแล้วก็ขนขึ้นเรือแล้วก็หอบไปที่นิวคาสเซิลพอเรือไปถึงปุ๊บตอนนั้นคนงานเหมืองถ่านเขาประท้วงหยุดงานกัน supply ถ่านเกลี้ยง demand พุ่งคนก็เลยแห่กันมาซื้อถ่านของเด็กสเตอร์ราคาสูงกว่าราคาตลาด เด็กสเตอร์ก็เลยรวยเด็กสเตอร์ก็เฮ้อกูนี่มันเก่งจริงๆสุดยอดมากเด็กสเตอร์เริ่มตัดสินใจธุรกิจของตัวเองมากขึ้นซื้อแมวจรจัดที่ไม่มีใครต้องการจากเมืองเมืองหนึ่งแล้วก็หอบไปขายที่คาริเบียนเป็นจังหวะเดียวกับที่คาริเบียนเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนูระบาด แมวก็เลยขายหมดเกลี้ยงเลยอีกทีนึงก็คือเหมาไบเบิลจากที่นึงไปขายกับอีกเกาะนึงซึ่งอยู่ดีๆไอ้เกาะนั้นน่ะมันก็เพิ่งจะมีความเชื่อว่าถ้าคุณไม่มีไบเบิลคุณจะตกนรกนะ เรือขนไบเบิลของเด็กสเตอร์ก็มาเทียบเกาะพอดีคนก็เลยแห่กันซื้อไบเบิลจนหมดหรืออีกครั้งก็คือตอนที่เด็กสเตอร์เนี่ยลงทุนซื้อกระดูกปลาวาฬจากทั้งเมืองซื้อเยอะชนิดที่ว่าสามารถคุมราคาตลาดของกระดูกปลาวาฬได้ แล้วอยู่ดีๆที่ยุโรปคนก็แห่กันใส่ชุดที่เรียกว่าคอเซ็ตหรือไอชุดรัดอะอยู่ดีๆเขาก็ฮิตกันแล้วส่วนประกอบที่ใช้ในการทำชุดนั้นนะคือกระดูกปลาวาฬเด็กสเตอร์ก็เอาไปขายที่ยุโรปแล้วก็รวยขี้แตกขี้แตนตอนแรกมันดูเหมือนไอ้โง่ตอนที่สองมันเริ่มดูเหมือนไอ้บ้าหลังๆมันชักจะเหมือนอัจฉริยะผู้มาก่อนการ อืม แต่ยังไม่หมด ถ้าเกิดว่าฉันตายขึ้นมาสักวันเนี่ย คนเขาจะคิดยังไง เด็กสเตอร์ก็เลยลองแกล้งตาย แล้วก็จัดงานศพของตัวเองขึ้นมา มีแขกมา สามพัน กว่าคน รวมถึงลูกแล้วก็เมียของตัวเองด้วย และเด็กสเตอร์ก็ไปแอบดูว่าคนอื่นเขาคิดยังไง เขาร้องไห้หรือเปล่า เขาเสียใจไหม ปรากฏว่าเด็กสเตอร์ไปเห็นว่าเมียตัวเองยิ้มหวานหน้าละลื่นสุดๆ ก็เลยโพ่งออกมาด่าเมียตัวเอง ท่ามกลางแขก สามพัน กว่าคนที่มาร่วมงานศพ แล้วก็ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ปล่อยให้แขกทั้ง สามพัน คนกลับบ้านไปแบบงงๆ พอเด็กสเตอร์อายุ ห้าสิบ ตัวเองก็อยู่มาสักพักแล้วนะ จะทิ้งอะไรไว้ให้คนรุ่นหลังดี แล้วก็คิดได้ว่าคนที่เขาเป็นผู้ดีพวกชนชั้นสูงมีการศึกษาสมัยนั้นน่ะ เขาจะเขียนหนังสือ เด็กสเตอร์ก็อืม เราก็เป็นชนชั้นสูงนี่เนาะ เขียนหนังสือออกมาเล่มหนึ่ง หนังสือที่เด็กสเตอร์เขียนออกมาจะเป็นหนังสือที่ใครหลายๆคนรวมถึงผมด้วย อ่านและกำหมัดแบบสุดๆ มันไม่มีวรรณยุกต์ มันไม่มีการเว้นวรรค มันสะกดผิด มันไม่มี grammar แน่นอนว่ามีการ complain นักวิจารณ์คนหลายๆคนที่อ่านหนังสือของเด็กสเตอร์ก็ออกมาด่าเลย ว่ามันเขียนอะไรมาเนี่ยไม่มีการเว้นวรรคไม่มีอะไรเลย เด็กสเตอร์ก็เลยตีพิมพ์ครั้งที่สอง เป็นฉบับแก้ โดยทุกอย่างเหมือนเดิม หนังสือเหมือนเดิมทุกหน้าเพิ่มขึ้นมาหน้าหนึ่ง คือหน้านี้ เป็นหน้าที่มีแต่ full stop question mark comma เครื่องหมายตกใจ แล้วก็เขียนบรรยายไว้นิดนึงว่า อืม มีคนหลายคนนะครับบ่นหนังสือผมว่ามันไม่มีวรรณยุกต์ ไม่มีการเว้นวรรค ไม่มีการหยุดประโยค grammar ก็ผิดสะกดก็พัง อ่ะ คุณเอาหน้านี้ไปเลย หน้าที่มีแต่ full stop comma question mark คุณอยากจะใส่ตรงไหน แล้วแต่คุณมึง หลังจากไม่กี่ปีหลังจากออกหนังสือ Dexter ก็ตายตามที่พี่แกคาดเดาไว้นั่นแหละ ก็นั่นแหละเรื่องราวของคนที่ไม่โคตรโง่ก็โคตรบ้า แล้วถ้าไม่โคตรบ้าก็โคตรอัจฉริยะ คนหนึ่งละกัน